สี่สิบแปดบาทไอสัตว์ เฮ้ย โบะเข้ามาไอสัตว์ มาแล้วเพื่อนๆ เชี่ยเมื่อกี้ครับผม ดอกเมื่อกี้ครับโอเคเลย เฮ้ยโยสวัสดีครับผม วันนี้พบกับแอดซันสลอเนเช่นเคยนะฮะ มา Lucky Next ของแอดมอนเหมือนเดิมนะครับ กับเกมที่ปั้นทุนให้ผมได้แบบเป็นกอบเป็นกำนะในช่วงนี้นะครับผม ก็แมวทองในวันปีใหม่นี้ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ผมโคตรขี้เกียจนะ มา มาลุยเลยดีกว่า แต่ว่าแบบ จะขี้เกียจกันไม่ได้นะ เพราะว่าแบบ มันเล่นทุกวันนะมันไม่เล่นก็ไม่ได้นะ วันนี้ก็เลยเอามาฝากสักห้าร้อยแล้วกันนะ ไปลุย โบะเข้ามา ไอ้สัส ไม่เข้าเลยวะ ก็มีห้าร้อยนะ ผมจะใส่ไม้สิบบาทไปเลยนะครับผม เพราะว่า อืม ไม่อยากใส่ไม้สี่บาทหรือแปดบาทเงี้ยมัน ไม่รู้มันจะติดขึ้นมานะ ถ้ามันติดผมอยากได้ไม่ให้มันแบบโดดขึ้นมาเลยนะ ผมเป็นคนใจร้อนนะ แต่ถ้าเข้า scatter ตอนแรกได้ก็ดีนะครับผม โอ้โห ยังไม่เข้าสักหน้าเลยนะ เกลือจะจัดนะวันนี้ ปะโถ ไอ้สัตว์ โอ้โหเหี้ยโคตรเกลือ ต้องมาลุ้น scatter แหละเพื่อน อือหือ นี่ปั่นมาจะยี่สิบไม้แล้วนะ เกินแล้วมั้งเนี่ย เออมาสวยครับผม โบะเข้ามาสี่สิบสี่บาทอย่างนี้ได้อยู่ โอเค ติดมาสี่สิบสี่บาท โอเค ได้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 อยู่ อยากได้แมวทองอ่ะ เออมาเต็มแผงเว้ย สวย เออ มาอีก แต่ขอคูณเพิ่มได้ไหม ไม่เอาแค่เนี้ย โอ้โห ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาท เหมือนจะเยอะนะ ติด combo สามสี่ครั้งได้มาร้อยกว่าบาทนะ ไม่เป็นไรฮะ ถือว่าได้อยู่ อุ้ย ตัวนี้ ตัวนี้เยอะ ตัวนี้เยอะ ไอตัวแดง ไอตัวโคมไฟนะ โคมไฟญี่ปุ่นแห่งแดนปลาปลาดิบนะ เออ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบบเรียกว่าเป็นแดนปลาดิบด้วยเพื่อนๆ เพราะว่าเหมือนกับเวลาเขาออกทะเลไปแล้วแบบ ไอ้นี่มาไง สามร้อยหกสิบบาท แบบเป็นแดนที่หาปลาติดทะเลมั้งอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าเรียกว่าแดนปลาดิบได้ scatter ด้วยมา สวย พอดีเลยครับผม combo เมื่อกี้เข้าสองสามร้อยนะ บวกมาเป็นเก้า เก้าร้อยเออ มาครับผมคูณสี่ ไปคูณแปด อุ้ยเหี้ยจะได้ scatter ฟรีครั้งหนึ่งเหรอเมื่อกี้ แต่ไม่ติดนะ โอ้ผมว่ารอบนี้มันน่าจะไม่ให้ผมนะ ผมว่า มึงเข้ามาให้เฉยหรือเปล่าเนี่ย scatter เนี่ย แบบเข้ามาแต่ไม่แจกอะไรเงี้ย เข้ามาแบบให้หล่อๆเท่ๆ แต่ไม่ให้ตังกูสักบาทเดียว <laughs> ไอ้เชี่ย สี่สิบแปดบาทสวยพัด พัด พัด กูขอพัด โอ้โหพัดไม่ติดเพื่อนๆ นิดเดียวนะ ไปต่อครับ แต่ยังไงก็เป็นกำไรเหมือนเดิมนะครับ เท่าไหร่ก็เอาครับ จังหวะนี้นะ ปั้นมาถึง หนึ่งพัน แล้วครับผม ตอนแรกนี่ผมคิดว่าจะเกลือนะ แต่บังเอิญว่ามันมันติดเข้า combo เมื่อกี้มานะครับผม ประมาณสอง combo นะ แล้วได้ตัวโคมไฟมาปุ๊บ มันก็เลยคูณขึ้นมาเป็น สองสามร้อย นะครับ ไป เฮ้ยได้อยู่นะห้าร้อยบาทครับผมไม้ยี่สิบนะ จริงๆไม้ยี่สิบนี่น่าจะถึงพันเอาง่ายๆนะแต่ว่ามันก็แล้วแต่นะฮะมันไม่ได้การันตีว่ามันจะเข้าตลอดเวลานะ บวกมาห้าร้อยครับผมตอนนี้เป็นเท่าไหร่ละ พันสี่ครับผมโอเคโอเคถือว่ามาดีนะ แต่ว่าจะเกินแบบคลิปที่แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคลิปที่แล้วนี่คือไอ้แค่ยื้อตั้งนานยื้อโคตรนานนะเข้าดอกสุดท้ายนะโอเคอย่างนั้นก็ได้นะครับ คือ lucky neko เนี่ยมีสองประเภทนะก็คือถ้ามันเข้าไวเนี่ยมันอาจจะไม่จ่ายมาให้ก็ได้นะแต่ถ้ามัน เข้าช้าๆหนักๆเนี่ยมันอาจจะจ่ายทีหลังแบบโบ๊ะเดียวดอกเดียวรู้เรื่องบึ้มบั้มซัมเบ้บึ้มบั้มตะคองแตกอะไรเงี้ยเออ ไปฮะ มายี่สิบเหมือนจะสวยอยู่นะแต่ว่าอุ้ย โอ้โหเต็มแผงขนาดนี้มึงให้กูมาห้าสิบสี่บาทไอ้สัส scatter มาว่ะ หล่น โอ้โหเฮ้ยตัวเดียวอะ ได้อยู่ได้อยู่มายี่สิบผมยังไม่เปลี่ยนนะครับ เอ้ยมาดิไอ้สัส scatter เว้ย สิบสองครั้งด้วยห้าตัวเหรอเมื่อกี้เอาแล้ว เฮ้ยฟรีในฟรีฟรีในฟรี อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า โอ้โหไอสัตว์เอ้ย อย่าบอกนะว่า ฟรีสิบครั้งครับผมสวย มา ครั้งนี้แหละ มหาศาล ถ้ามึงแตะไม่ถึง สามพัน นะ ผมว่าน่าจะเกลือ เพราะว่าจริงๆแล้วยี่สิบครั้งเนี่ย ถ้าคูณเข้าหนักจริงๆเนี่ยยังไงก็ถึงฮะแค่ สามพัน เองนะ เมื่อกี้ขนาดเข้าแค่สิบครั้งยังมาห้าร้อยแล้วนะ โอ้โหมีแววเหมือนจะไม่ถึงนะ แต่ไม่เป็นไรฮะมีโอกาสสิบครั้งนะ ตอนนี้ขอเก็บคูณก่อนได้ไหมอะเออมา สวยอยู่ฮะโบะเข้ามา โบะเข้ามา โบะมาสองร้อยกว่าบาทแล้วผม เก็บคูณมาอีกเก็บคูณมาอีกเก็บคูณมาเต็มแผงอย่างนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทโอเค อย่าให้ถึง สามพัน นะหมายถึงว่ายอดเงินเนี่ยไม่ใช่ยอดแตกนะครับ ไป เฮ้ยสวยคูณมาอีกคูณมาอีก มาอีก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  โอ้โห โอซาได้ฟรีนี่ฟรีแล้วนะยังจะแบบ เกลืออยู่นะ อันนี้ยังแตกไม่เท่ารอบที่แล้วเลยนะเพื่อนๆโอ้โหพัดไอ้เหี้ยเสียดายมาก ถ้าเปลี่ยนคิวตรงเมื่อกี้เป็นพัดนะไอ้เหี้ยฟรีนี่ฟรี อย่าบอกนะว่าให้อีกรอบนึง เกินไป เกินไปบ้านแตกนะ บ้านแตกนะถ้าได้อีกเนี่ย โอ้เลย เอ้ย มีสิทธิ์ไอสัตว์มีสิทธิ์ หล่นลงมาเอ้ยเอ้ยได้อยู่มาได้อยู่เอ้ยเจ็ดร้อยแปดสิบบาทครับผม ได้อยู่ได้อยู่ อีกทีนึง โอ้โห ไม่เป็นไรฮะได้อยู่ครับผมแปดร้อยสามสิบสองบาทฮะบิ๊กเอ้ย mega win นะ เหลือสองครั้งครับคูณยี่สิบหกมีสิทธิ์ลุ้นได้อีก ขออีกขออีกขออีก โอ้โหจบกัน จบกันครับผม เท่าไหร่ฮะ หนึ่งสองเจ็ดสี่ครับไป โอ้โหบวกมาไม่ถึงสองไม่ถึงสามพันนะเสียดายมากนะโอซาได้ฟรีฟรีตั้งสองครั้งนะเมื่อกี้ เอ้ยได้ครั้งเดียวดิเกือบจะได้อีกครั้งหนึ่งนะแต่ไม่ได้นะ ไป อือหือ มายี่สิบนี่ผมว่า น่าสวยนะ ไม่ยังไม่อยากเปลี่ยนนะครับ ถ้าไม่เข้าจริงๆนะค่อยเปลี่ยนเป็นไม้หนักเลยแล้วกันนะ เอาแบบบึ้มบัมบ้านแตกนะ ขอกินน้ำสักนิดนึงนะครับผม ไป ไม้สี่สิบดีกว่า ยี่สิบนี่เหมือนจะเกลือนะสองรอบแล้วนะขนาดเข้า free spin นี่ยังแบบไม่เท่าไหร่นะครับอุ้ย ไอเชี่ยเมื่อกี้เต็มแผงแต่แบบได้มาแปดสิบแปดบาทนะเพราะไม่ติดคูณนะฮะ ถ้าเข้าคูณเมื่อกี้นะผมว่ามีบึ้มบ้ามอยู่ครับ scatter อีกแล้วครับผมไม้สี่สิบ What the fuck มาดิ สิบครั้งฮะมาดูกันซิว่า มันเอ้ยสวยอยู่มาเปิดมาดีเปิดมาดี เปิดมาดีอยู่ ไปฮะ เข้ามา ขอคูณขอคูณเก็บคูณอีก ไอการที่มันแตกเยอะเนี่ยเพราะมันเกิดจากคูณทั้งนั้นเลยนะครับผมเรายิ่งเก็บคูณเยอะเท่าไหร่เนี่ย ถ้ามันได้เยอะจริงๆเนี่ยแล้วมันติดเต็มแผงเนี่ยมันคูณไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหม มันคือแบบหลายเท่าเลยนะ จากแบบเนี่ย ดูดิเห็นไหมจากยี่สิบบาทเป็นสองร้อยครับผม ดูอย่างนี้ร้อยยี่สิบแปด ไปกันต่อครับคูณแปดเข้ามาสองร้อยบาทนะผมอืมคอมโบไม่ติดต่อนะเหลือห้าครั้งครับเนี่ยครั้งนี้มาโคตรดีนะ แป๊บๆได้มาพันกว่าบาทอุ้ยเต็มแผงสามแปดสี่ครับผมไม่เชี่ยมาดิมาอีกครับผมสิบหกบาทนะ โอ้โหเมื่อกี้เต็มแผงขนาดเมื่อกี้นะ ถ้าคูณสักสิบยี่สิบนะบอกเลยว่ามีแบบโอ้โหมา คูณสิบหกครับเหลือสองครั้งนะลุ้นแค่คอมโบติดนิดนึงก็พอ โอ้โห โอซาดคูณยี่สิบแท้ๆมึงให้กูสี่สิบบาท เออมาอย่างนี้ดิสามสองศูนย์ อีกสักครั้ง อีกสักครั้งครั้งสุดท้าย โอ้โห ผมสังเกตนะครั้งสุดท้ายไม่ไม่เคยได้เลยเว้ยเชี่ยเอ้ย เนี่ยบวกมา พันแปดนะผมไอ้สัตว์ ดูดิสี่พันแล้วครับ อุ้ย บวกเข้ามาสองสี่ศูนย์ โอ้โหสิบไม่ติดต่อนะ ไปฮะ โอ้โหไม้ที่สิบโคตรสวยไอ้เหี้ยเต็มแผงเลย ไม่ติดคูณแค่นั้นเองนะ เสียดายว่ะน่าจะมีคูณมาให้สักนิดสักหน่อยนะเมื่อกี้ ไม่งั้นนี่สี่ร้อยไปละ ซูชิโอ้โหเต็มแผงแต่ไม่เข้าเลย หวังว่า scatter จะมานะ โบะเข้ามา ถ้า scatter เข้าอีกเอ้ยนี่ไงพอดีเลยมาครับผมลุย ปู้มันว่ะ scatter เข้ารัวๆเลยนะแล้วก็แบบว่าไม้สี่สิบนี้โดดมาเรื่อยๆเลยนะยังไม่ขาดทุนเลยนะครับ ก็จะมีแค่ตอนแรกแหละที่เหมือนจะแบบจะเกลือนะ เฮ้ยฟรีนี่ฟรีอย่าบอกนะอย่าบอกนะสองรอบติดแล้วนะวันนี้ อย่าบอกนะ โอ้โห อีกครั้งหนึ่ง อุ้ย ไอ้ห่าขัวเอ้ย แต่ยังไม่แตกสักครั้งเลยนะคูณเก็บมาเยอะก็จริงนะครับผม ดูดิ ยังไม่ติด combo เลยเข้าสักครั้งเลยนะโอเคมาสี่สิบแปดบาทไอสัตว์ เฮ้ย โบะเข้ามาไอสัตว์มาแล้วเพื่อนๆเชี่ยเมื่อกี้ครับผม ดอกเมื่อกี้ครับโอเคเลยดอกเดียวครับผม สามพันสี่ร้อย นะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ เออมาดีเว้ยเหลือสามครั้งสี่ครั้งสุดท้าย มาอีกโบะเข้ามาคูณสิบสี่ สิบหกต่อ combo เหี้ยนิดเดียว ไปครับผม เหลือสามครั้งนะ เมื่อกี้เต็มแผงสองรอบแล้วแต่ว่า combo ติดแค่สองรอบเนี่ยแค่หนึ่งครั้งนะไม่งั้นแบบโอ้โหไปแล้วสิบหก ยี่สิบเออหกร้อยสี่สิบบาท สวย ไปสองครั้งสุดท้าย นะเรามาลุ้นกันนะครับว่าหนึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ย มันจะเข้าหรือเปล่านะ สังเกตมาหลายเราละไม่ค่อยเข้าเลยนะไอหนึ่งครั้งสุดท้ายเนี่ย นั่นไง เก็บแต่คูณมาไอเวนไม่เคยเข้าเลยนะ ไอ้เหี้ยมาครับผมผมห้าพันเลยครับผม สวยจะจัดนะ ตอนนี้อยู่ที่เก้าพันแล้วครับ จะหมื่นแล้วนะ ไปอีกสักหน่อยดีกว่า คือผมสังเกตนะว่าไอเกมแมวเนี่ยเวลาผมเปลี่ยนไม้ปุ๊บ scatter จะเข้าทันทีเลยนะ ก็ดีนะครับผมว่า มา scatter สักรอบไป ถ้าอีกรอบหนึ่งเข้านี่ผมพอเลยนะไม่ก็ขอแบบแตกแบบโบบะใหญ่ๆสักหนึ่งรอบนะ ให้มันถึงหมื่นนะครับ สวย combo มาอย่างนี้ สิบต่อไหม เนี่ยแต่มัน combo เข้าสี่ครั้งอะติดวายมาด้วยดูดิไม่มีคูณสักครั้งเลยนะเสียดายมากๆเลยนะ เคสัตว์จะเต็มแผงอยู่แล้วสิบมากั้นขวางไว้ scatter พัดมาสวยคูณสองโบะเข้ามาพันหนึ่งฮะสวยครับผม แจ่มจลัดแมวครับผม เก้าหกศูนย์นะครับ แต่ยังไม่ถึงหมื่นเลยอะเอาให้มันถึงหมื่นก่อนนะ scatter สวย ไป ladies go ครั้งที่เก้าครับ โป๊ะเข้ามา ต่อไปเป็น อันนี้ก็สวย คูณมาครับผม สามร้อยกว่าบาท ติดวายมาอีก อย่างนี้ก็ดี ขออีกสักทีได้เปล่า โอ้โห เท่าไหร่ฮะ แปดหกสี่ครับผม หนึ่งหมื่นแล้วนะ โอเค mission complete ครับผม จบ free spin รอบนี้ผมก็จะพอแล้วนะครับผม ถือว่ากำไรโอเคแล้วฮะ ไป ไอสัตว์เต็มแผง โบะเข้ามาพันสอง เชี่ย เริ่มมาดีหลังๆนะเห็นไหม ต้องยื้อสักนิดสักหน่อยนะ ไม่งั้นเนี่ยน่าจะเกลือนะครับ ไปกันต่อ ห้าครั้งสุดท้าย สาม ไอ้ อุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โบะเข้ามา สองร้อยกว่าบาทก็เอา สอง หืม ครั้งสุดท้ายไม่เคยได้ เชื่อผม จบ นั่นไง ได้แต่คูณมาปลอบใจนะ ไปฮะ ยอดก็มาที่หนึ่งหมื่นครับผม โอ้โห ไอสัตว์ โคตร โคตรเอา อันนี้บอกเลยนะ ฟรีเนี่ยฟรีแบบเกือบจะเข้าแบบสองสามรอบนะ เอาละฮะ เป็นไงบ้างครับผมกับ Lucky Neko ของผมนะ ก็วันนี้ก็ เออ มาปั้นแค่นี้แหละ ไปละ ไปใช้ตังค์ดีกว่านะ กินข้าวดีกว่าไป บ๊ายบาย ทุกคน จุ๊บจุ๊บ